สวัสดีครับ ผมวีระชัย ธานมณีวงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Biovalys จำกัด บริษัททำธุรกิจนำเข้าและส่งออกวัคซีน เป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆนะครับ ทางบริษัทได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางดรสุชาติเกี่ยวกับโครงการ Wellness นะครับ เมื่อเราได้ทราบข่าวหรือทราบข้อมูลจากดรสุชาติแล้วเนี่ยก็คิดว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ที่จะผลักดันให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนและมีคุณภาพครับ หลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการนะครับ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนมากก็คือว่าพนักงานเนี่ยมี wellness หรือว่ามีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีสุขภาพการทำงานที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของ wellness นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยองค์กรเนี่ยผลักดันโดยพนักงานนะครับ ถ้าพนักงานมี wellness ที่ดีก็จะผลักดันให้องค์กรมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลอย่างยั่งยืนต่อไปครับ ในส่วนของเคล็ดลับที่ทำให้ดำเนินโครงการประสบความสำเร็จนะครับ อันดับแรกผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือผู้บริหารเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับโครงการ เมื่อให้ความสำคัญกับโครงการแล้วก็สามารถที่จะ support พนักงานทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ อันดับที่สองก็คือนอกจากผู้บริหารเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญแล้ว พนักงานเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้ความเข้าใจก็ต้องตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็กระบวนการขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะผลักดันให้โครงการประสบความสำเร็จนะครับ อันที่สามเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ คือเมื่อผู้บริหารให้ความสำคัญ support และพนักงานตระหนักรู้ถึงความสำคัญแล้วก็เรื่องที่ควรจะทำนะครับ อันดับที่สามที่สำคัญตรงนี้ก็คือเมื่อทราบสองเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลครับ การที่เราเข้าร่วมโครงการมาประมาณปีหนึ่ง แล้วก็เห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของโครงการนะครับ ก็อยากจะชักชวนท่านผู้สนใจหรือบริษัทต่างๆนะครับ เข้าร่วมโครงการ เพราะว่าโครงการเนี่ยจะทำให้องค์กรของท่านมีความเจริญเติบโตอย่างก้าวหน้าและก็ยั่งยืนนะครับ อย่างน้อยที่สุดองค์กรของท่านจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าหลายๆองค์กรเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะผลักดันให้สังคมในประเทศเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ